มาคาตนิและหุ่นยนต์สดใสมีพลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปลายฟ้าเล่นอยู่แผนกอะไรล่ะครับ มีหุ่นยนต์ด้วยดูเท่จัง
พี่เรียนแผนกวิชาไมคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ทำไมหรอ หรือน้องสนใจ ถ้าน้องสนใจเดี๋ยวพี่พาไปดูแผนกพี่เอาไหม รับรองว่าต้องชอบแน่ๆไปไปดูกัน นี่ไงแผนกวิชาไมคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์
ไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องหุ่นยนต์กันจริง ๆ ดีกว่าน้อง ไปตามพี่มาเร็ว
ไป
เนี่ยน้องหุ่นยนต์แผนกพี่อะเท่ไหม
โคตรเท่เลยพี่
พวกพี่เรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมสามมิติ และการทำงานระบบอัตโนมัตินะน้อง
มาเดี๋ยวพี่จะจำลองเหตุการณ์ให้ดู
อ๋อ แล้วถ้าผมเรียนแผนกแมคคาทรอนิกส์ผมจะไปเรียนต่อที่ไหนได้บ้างครับ
โอ้น้องมีหลายที่เลยเช่น พระจอมเกล้าแล้วก็ราชมงคลนะน้อง และอีกหลายที่มากมายเลย
น้องๆรู้ไหมว่าแผนกวิชาช่างไมคาทรอนิกส์เนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่อะเขาใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติกันหมดแล้วนะ แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ก็ต้องการตัวพวกเรามากๆ พี่จะแนะนำว่าหุ่นยนต์อุตสาหกรรมอะมันมีอะไรบ้าง หุ่นยนต์อุตสาหกรรมมี 5 สถานี สถานีแรกก็คือจ่ายวัตถุดิบ สถานีที่ 2 ก็คือสถานีเช็คของ สถานีที่ 3 ก็คือสถานีลำเลียง สถานีที่ 4 ก็คือสถานี robot จับชิ้นงาน สถานีที่ 5 ก็คือสถานีประกอบ
Smart Pad นะครับตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว run auto นะครับ ตัวนี้ตัว R คือ run นะครับ แล้วก็ I แล้วก็เพื่อที่จะควบคุมให้กับตัว robot ทำงานนั่นเองนะครับ
แผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์รอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเรียนด้วยกันเยอะๆ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาคาตนิและหุ่นยนต์สดใสมีพลัง